โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูและกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำจอห์นชาวไร่เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดให้บริการของร้านเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเผื่อใครอยากเติมเนี่ยสามารถทักไปที่เพจ Facebook ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็ใครอยากแอดไลน์นะครับหรือว่าโทรไปเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็แพ็กเกจของเกม Maple Rush เนี่ยราคาแพงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทใช่ไหมแต่ถ้าเติมกับทางจอชาวไร่เหลือ เก้าพันหนึ่งร้อย แต่ถ้าบอกว่ามาจาก AraFamily จะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกับเกี่ยวกับเทคนิคในการอัพสิ่งตกทอดและกันเผื่อหลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่าอีเวนต์เนี่ยนะครับกิจกรรมพุ่งทะลวงวิญญาณนักสู้เนี่ย พรุ่งนี้ก็จะเข้าแล้วอีกประมาณแค่ สี่สิบ นาทีเองนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำคลิปตอนประมาณ สี่ทุ่มสิบสี่ นาที ซึ่งต้องบอกก่อนว่าพอดีติดธุระเพิ่งมีเวลาได้ทำใช่ไหมแล้วก็กิจกรรมต่อไปเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่เราต้องอัปเกรดตัวของอ่าสิ่งตกทอด หรือก็คือตัวของพุ่งทะลวงสิ่งตกทอดใช่ไหมเราต้องใช้ตัวของไอตัวซ่อมโง่ๆเนี่ยนะครับ เก้าแสน ชิ้นน่ะแม่งเก็บกันมันน่ะบอกเลยซึ่งผมเก็บมา หนึ่ง เดือน ซึ่งผมไม่เคยทำกิจกรรมนี้แล้วได้ครบสี่รอบสักครั้งเลยได้แค่ประมาณ สามแสน สี่แสน รอบนี้แม่งดวงดีเพราะว่าผมไปเปิดไอตัวกาชาเครื่องจักรเห็ดนำโชคโง่ๆเนี่ยแล้วแม่งไปได้ซ่อมรัวๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบเหมือนกันแล้วไอตัวไอเทมตัวเนี้ยไอกุญแจเนี่ยผมได้ประมาณสิบ สิบชิ้นน่ะนะครับได้สิบชิ้นเพราะว่าไอ้กุญแจเนี่ยเราสามารถเอาไปลงตัวของพิทักษ์กรุงเก่าซากปรักหักพังเนี่ยเพื่อเอาไอ้ตัวกิจกรรมเนี้ยมันจะได้ซ่อมด้วยไงผมมีประมาณสิบสี่ชิ้นน่ะตอนนั้นคือแบบไอ้เหี้ยคือรัวๆเลยปัจจุบันผมเลยมีประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น แล้วซึ่งสามารถทำได้สี่รอบพอดีซึ่งเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะสามารถชนะอันดับหนึ่งได้ไหมถ้าไม่ชนะผมดองต่อนะผมจะเล่นสักแบบเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับแบบว่าอันดับหนึ่งแล้วกันว่าเขาจะอัพไปประมาณไหนต้องลองดูก่อนนะครับแต่ว่าเทคนิคในการอัพเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้หรือไม่รู้เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังแล้วกันนะครับมันจะมีไอเทมบางประเภทที่ถ้าเราอัปเกรดไปแล้วจะไม่บวกเอฟเฟกที่เราเอาเป็นไอเทมออกรบ มันจะมีเอฟเฟกครอบครองคือไอ้พวกเนี้ยมันจะเหมือนสัตว์เลี้ยงกับ skill ซึ่งเอฟเฟกครอบครองไม่ว่าเราจะอัพชิ้นไหนก็จะบวกทั้งตัวละครเราเลยอย่างเช่นชิ้นนี้ผมอัพเลเวลสิบเลเวลสิบเลเวลสิบใช่ไหมพลังโจมตีนะครับพลังป้องกันพลังชีวิตพื้นฐานเนี่ยบวกเหมือนกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอเทมพวกนี้ buff เราทั้งตัวแต่ว่าเอฟเฟกออกรบเนี่ยคือบวก combo สิบเปอร์เซ็นต์ บวกอัตราโต้กลับอย่างเงี้ยเราต้องเลือกใส่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเทมพวกนี้เราอัพให้มันเท่าๆกันครับ เลเวลสิบเหมือนกันเลเวลยี่สิบเหมือนกันจะค่อนข้างคุ้มเพราะว่าจะได้เอฟเฟกต์ครอบครองเท่ากันแต่มันจะมีบางเอฟเฟกต์อย่างเช่นตัวนี้สีฟ้าซึ่งพออัพไปแล้วนะครับ บางชิ้นอย่างเช่นพวกเนี้ย พวกเนี้ย damage ขึ้นนะคอยดูนะ เห็นไหม damage skill เนี่ยสมมุติเราใช้ skill active เนี่ยจะสร้างสายฟ้าสร้าง damage สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าผมอัพต่อปุ๊บบวกไป สามร้อยแปดสิบสี่ ถ้าเราใช้เราให้เลือกอัพพวกนี้ มันจะมีบางชิ้นครับเห็นไหมเนี่ยบางชิ้นเนี่ยที่มันบวกเอฟเฟกต์ไอ้พวกเนี้ยมันบวกเว้ย เออเราต้องเลือกอัพว่าเราใช้ชิ้นไหนเป็นหลักเลยใครใช้ skill active แล้วสร้างสายฟ้ารัวๆเนี่ยเพิ่มเติมใช้ตัวนี้ไปก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากใช้ตัวนี้ก็คือ damage ของสหายมังกรเนี่ยกิ้งก่าแล้วก็เต่า damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอยากใช้ก็ใช้ตัวนี้ไปก็ได้นะไม่ว่ากันแต่ใครอยากเร่ง damage ก็มาใช้เกานะครับแล้วก็ไอเทมพวกนี้นะตัวเนี้ย เห็นไหม ไอเนี้ยก็คือไอเทมที่บวก status เหมือนกันสมมติผมอัพตัวนี้นะปรับเห็นไหม เห็นไหมเพิ่มโจมตีของสหายสุนัขแล้วก็สุอ่าจิ้งจอกแล้วก็ปลาหมึกเพิ่มขึ้น ถ้าเราเล่นปลาหมึกเล่นหมาใช่ไหมเล่นจิ้งจอกก็อัพตัวนี้อ่าถ้าเราเล่นมังกรเล่นกวางเล่นอะไรเราก็ต้องเลือกอัพใช่ไหมนะครับแล้วก็ไอเทมตัวนี้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอเนี้ยไม่บวกเพราะฉะนั้นเลือกอัพให้เท่าๆกันอย่างเช่นตัวนี้แนะนำนะครับอัพให้เป็นเท่ากัน สิบ ยี่สิบ สามสิบ เพราะว่ามันจะได้เอฟเฟกต์ตัวของอ่าไอไอตัวของเอฟเฟกต์ครอบครองเนี่ยเท่ากัน สังเกตว่าผมอัพไปเลเวลสี่สิบเนี่ยสี่สิบหกเนี่ย damage ต่อวินาทีก็เท่าเดิมนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอัพไปเท่าๆกันนะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่เมื่อเราอัพไปแล้วก็ไม่บวกเอฟเฟกต์ออกลบบวกแค่เอฟเฟกต์ครอบครองอันนี้อัพไปเท่าๆกันตัวนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันบวกแค่เอฟเฟกต์ครอบครองไม่บวกเอฟเฟกต์ออกลบเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเลือกอัพเลยหลักๆคือไอตัวนี้สีฟ้า อ่า ไอตัวนี้สีม่วงนะครับให้เลือกอัพแค่สองอันนี้นะครับเป็นหลักเลยว่าเราอยากใช้ไอเทมชิ้นไหนถ้าเล่นนักเวทก็เอาอันนี้ไปหรือว่าถ้าใครอยาก damage รัวๆเลยสมมติเราใช้ skill หกครั้งใช่ไหม damage มันก็ผ่ามาหกครั้งเฮ้ยมันก็ดีนี่หว่าเราก็เลือกอัพตัวนี้ไปก็ได้หรือใครเล่นสัตว์เลี้ยงตัวไหนก็ค่อยเลือกอัพไปให้มันสุดเลยอะไรประมาณนั้นก็ได้หลักๆคืออันเนี้ยคือเทคนิคในการอัพที่หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าเอ้ยไอเทมบางชิ้นมันอัปเกรดไปบวกเอฟเฟกต์ออกลบด้วยใช่ไหมอ่าบางไอเทมก็ไม่บวกเอฟเฟกต์ออกลบก็ต้องเลือกอัปเกรดให้มันเท่าๆกันไอเทมชิ้นไหนบวกเอฟเฟกต์ออกลบก็เอาชิ้นนั้นให้มันโดดๆไปอะไรประมาณนี้หลักๆจะประมาณนี้เลยกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ